สวัสดีครับ อยู่ผมอีกแล้วแจ็คแป๊บเดียวที่ปรึกษาการขาย Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม5ครับ วันนี้ครับแจ็คอยู่กับเจ้า Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะครับ สงวนราคาอยู่ที่ 1,580,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ครับ จัดชุดแต่งเต็มให้กับลูกค้าเลย แต่ก่อนที่เราจะไปดูชุดแต่งเนี่ย ขอพูดเรื่องเครื่องยนต์นิดนึง เครื่องยนต์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เครื่องยนต์ที่มาให้ในรุ่นนี้ก็ใช้ในงานในเมือง ผมว่าก็เพียงพอนะครับ อัตราเร่งการตอบสนองเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ มาเรามาดูชุดแต่งกันเลยนะครับ ชุดแต่งคันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor V2 นะครับ ในชุดแต่ง Victor V2 เนี่ยก็จะมีโลโก้สกรีนอยู่ข้างล่างนะครับ ชิ้นนี้เลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีดำเงาหรือดำด้านหรือว่าเป็นสี original ของเขาแบบนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะครับ ก็แต่งมาดูหล่อลงตัวใน Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจคันนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้า Ford FORD นะครับ ไฟตรงนี้เลือกได้นะครับ ว่าจะเลือกเป็นสีส้มหรือสีขาวนะครับ ในรุ่นเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีในส่วนของกล้องหน้านะครับ เป็นกล้อง 360 องศามาให้นะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟอัตโนมัตินะครับ เวลาเข้าที่มืดเขาก็เปิดไฟหน้าให้เองอัตโนมัตินะครับ ออกกลางแจ้งเขาก็ดับให้เองนะครับ รุ่นนี้ครับมีความพิเศษก็คือเรามีไฟ ตรงนี้ไฟตัดหมอกตรงนี้เวลาเราหักพวงมาลัยไปทางด้านขวาเนี่ยไฟเขาก็ติดนะครับ หักไปทางด้านซ้าย ไฟตัดหมอกด้านซ้ายเขาก็จะติดให้นะครับ เป็นไฟช่วยส่องแสงขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับทำให้เราดูทางได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ ในรุ่น Everest Sport นี้นะครับ ไฟนี้เป็น LED ด้วยนะครับ ไฟหน้าก็เป็น LED นะครับ ด้านข้างครับใส่คิ้วล้อประมาณ 3 นิ้วนะครับ ในชุดแต่ง Victor นะครับ อันนี้เลือกได้อีกว่าจะชอบแบบนูนๆแบบนี้หรือว่าแนบสนิทกับตัวรถไปเลย ก็มีแต่ว่าผมมองว่าแบบนี้ดูสวยนะครับ เปลี่ยนล้อยางมาแล้วเนี่ยมันทำให้ดู ล้อดูไม่ล้นจนเกินไปนะครับ คันนี้ครับเลือกเป็นใส่ล้อแม็กขอบ 20 นะครับ แล้วก็รัดด้วยยางดีเซนติ 275 55 20 นะครับแม็กเนี่ยเรามีลายให้ลูกค้าเลือกเนี่ยหลายแบบเลยอยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ เราจัดโปรพร้อมแถมให้ก็ได้นะครับ หรือว่าลูกค้า จะชอบเป็นลายไหนเงี้ยก็ส่งให้แจ็คเลือกได้นะครับ ในส่วนของ Everest Sport เนี่ยแน่นอนครับที่เป็น จุดขายของเขาเลย ชุดแต่งรอบคันที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นสีดำอย่างเช่น กระจกมองข้างนะครับ มือจับก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็อักษรโลโก้คำว่าสปอร์ตนะครับ คันนี้เลือกติดฟิล์มโซลาร์การ์ดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ฟิล์มนี่ เป็นฟิล์มที่มีคุณภาพแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้ไม่เสียแน่นอนครับสำหรับแบรนด์โซลาร์การ์ดนะครับ แล้วก็ใส่คิ้วกันสาดให้ลูกค้าด้วยนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยจอดเปิดแง้มกระจกเนี่ยน้ำไม่เข้ารถได้แบบสบายๆเลยนะครับ ด้านหลังก็มีคิ้วล้อให้เหมือนกันนะครับ มีให้หมด 4 ชิ้นนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยในชุดแต่งสเกิร์ตเนี่ย ของวิกเตอร์เนี่ยก็จะมีเป็นแบบนี้เลยครับ ท่อเนี่ยมีเป็นแบบ infinity แบบนี้กับมีเป็นแบบสี่เหลี่ยมออกท่อคู่ก็มีให้นะครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ ในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝาท้ายหน่อย รุ่นนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนาะ เราเปิดมาปุ๊บไฟก็จะติดแบบนี้ จัดแต่งให้ลูกค้าเต็มจริง ๆ ครับ คันนี้ก็เปลี่ยนพรมให้ลูกค้าด้วยเป็นพรม 5D นะครับพรม 5D ดียังไงนะครับ ก็มีให้ทุกชิ้นในรถเลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยมีให้ครบหมดทุกชิ้นนะครับ ได้เนี่ยเราก็เลือกได้ครับว่าจะเอาเป็นสีอะไร แดงส้มน้ำเงินเขียว ชมพูม่วงอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ในพรม 5D อันนี้นะครับ ฝาท้ายก็ไฟฟ้าสะดวกสบายครับ กดผ่านรีโมทกุญแจ กดเปิดผ่านในตัวรถก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดชอบชุดแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะครับ หรือว่าชอบเป็นรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0944024441 ครับ ฝากช่องทาง YouTube ครับ แจ็คแป๊บเดียวเว้นวรรคขายฟอร์ดนะครับ มีรถหลายรุ่นที่ผมอัดคลิปไว้ ให้ลูกค้าเยี่ยมชมได้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ อยาก test drive ฝากไว้นิดนึงอยาก test drive รถนะครับ เรามีบริการไป test drive ให้ถึงบ้านเลยนะครับ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ